สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้กันเนาะ โดยเราก็ตัดมาจากไลน์เนาะสำหรับตู้แยก อิจิเบ ก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะหนึ่ง ถ้าออกมาก็จะดีมากๆ แต่ก็คงไม่ออก หรอก ให้มันออกลุ้งกันไป อุลาฮาระก็ได้ ไม่มีหลังตู้ก็ไม่มีแค่อุลาฮาระนั่นแหละ เห็นผีเสื้อตัวเดียวก็รู้ละ เฮ้ย
どんな絶望。
สเต็ปเดียวออกมาเลยไม่ได้เหรอ ก็อยากเก็บอะแต่แบบดูมันดี อุลาฮาระเล่นมือ สุดยอด เราไปต่อสเต็ป2กันเลยก็ได้ ขอลุ้งสักทีเถอะ ขอร้อง ผีเสื้องอกขึ้นมาเพิ่ม1ตัว <laughs> ว่าแล้ว
僕は
ว่าแล้ว ไปสเต็ป5จริงเหรอเนี่ย แล้วสเต็ป5ไม่ออกก็คือนั่นแหละนะ คำสาปเราก็คือแบบ คำสาปก็คือแบบ แม่งอยู่จริงๆ แน่นอนมากๆ ขอร้องเถอะ ไม่อยากเพชรลงหลักพันลงอยากเนี่ย เมื่อไหร่มันจะออกลุงวะ แม้แต่ตัวหลังตู้ก็ไม่ให้นะเนี่ย อุลาลาก็ได้ปะ อีจีเบไม่ออกขออุลาลาก็ยังดี ไม่เอาละหลวงพงหลวงพ่อ
貴様では。
ทำไมมันเดาถูกอยู่เหมือนกันนะว่าแบบจะเห็นทอง4สเต็ปแล้วก็แบบการันตีออกตัวเดียวอะไรเงี้ย มีความรู้สึกได้ ตู้เบรกก็แบบนี้การันตีได้หลัง การันตีได้หลังตู้4 1 ถึง 4ทอง อย่าพูด ภาพแบบ เอ๊ะ เหมือนเราภาพเดิมๆเนาะ สวัสดีคุณพาวเวอร์นะคะ ภาพมันดูเดิมๆเนาะ เหมือนตอนกดตู้เบะตู้แบมอะไรเงี้ย ทอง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 รวยแล้วเนี่ย การันตี แล้วเหรอ เพชรเรา ลงจากหลักพันอีกแล้วเหรอ
血を流すためではなく、
แม่งหลุดเลทด้วยโคตรเหี้ยเลย
止めるために参りました。
โอ๊ย มันจะมีอีกตัวไหม ไป
戦いに必要なのは恐怖じゃない。
ใครวะ เอ้ย อุลาลาปะ เสียงเบาเบาเราเปิดเสียงเบาอะ
そこからは何も生まれない。
ได้อุลาลาก็อย่างนี้วะ เกือบไปละ เกือบปิดละ เกือบปิดเกมละ
どんな絶望的。
คือถ้าไม่มีอุลาลาออกมาปิดแล้วเมื่อกี้ ตัวอะไรวะเนี่ย เดาออกไหมว่าใคร สำหรับตู้แยกอิจิเบะเนาะก็เราเปิดไปทั้งหมด5 step โดยที่5 step ก็เราไม่ได้อิจิเบะมาเนาะในครั้งนี้ แล้วก็ยังทอง4 step ด้วย <laughs> โดนไปเยอะอยู่ โอเคก็สำหรับตัวนี้เราได้มาแค่อุราฮาระเนาะที่เราไม่มี ตัวนึงก็หลุด rate ซะแบบเก่ามากมาให้เนาะก็คงไม่ได้มีรีวิวอิจิเบะในเร็วๆนี้แน่นอนเนาะเพราะเนื่องจากกดมาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตู้ rerun หรืออะไรก็ตามจะเปิดหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย